เราบ่ได้มาโดนแล้วมึงต้องจัดหนักจักหน่อย
ก็บ่ได้มา
ไปอยู่ไสไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยหาเงินก็ยาก
เออ
พักอยู่กับไกลบัด
เออเอามื้อนี้
ไม่ที่ได้ห้องใหญ่ใหญ่บ้านแต่โดนล่ะ
บ่ บ่เอามื้อนี้เป็นจูเนาะ อ่าอ่าอ่า
จัดจุรวมๆใหม่จักหน่อยแน่
จ้า
อ้าวเจียวเขาก็เรียบร้อยละจูเนี่ย โอ้ยเนื้อมื้อนี้งามจังขนาดเลยนะ
สุดยอดเลยเนี่ย
แคนอันตันเลยมื้อนี้
จ้า
อือหือ มื้อนี้คนพิเศษมาปีกว่าเราบ่ได้มาแม่คุณแม่
จ้า ตะกอนแล้วก็
อืม
มันกับนี่เนาะอันตรายนะ
สายโหดสายโหดมาก่อนนะ
จ้า นี่เรา
มื้อนี้ต้องจัดหนักจังหน่อย
แมน
นานที่ปีหนมา
จ้า
โอ้นั่นที่ปีหนมา
นาน แม่งบาทเด้
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
หมดบ่ล่ะ ใหญ่บ่นี่ อา
จัดไปจัดไป่จัดไป
เอาเด้บัดนี่
ครับแท็กซี่เป็นจะได้ทุกมื้อ
โอ้แย่ครับแย่
แย่คือกันเนาะ
แย่แย่
เศรษฐกิจพาไป
บ่ บ่คือเก่าแล้ว
แม่นบ่
ครับแต่ว่าจิหมดแล้วล่ะ
อืม
จิหมดงวดละ
ใคร กับใครแน่เนาะ
เดี๋ยวสองเดือนเดี๋ยวสองเดือนใครแน่
โอ้ ดีใจนำดีดีใจนำแม่นว่า
<laughs> ยิ้มเป็นไทยแล้วยิ้มเป็นไทยแล้ว ครับ ไม่หมดควายไปสามตัวเลยลองเบิ่งกันแล้ว
<laughs> คันว่าหาจังเกินมาใส่กับ
โอ้ยบ่เสริมอย่างอื่นบ่ได้ครับครับ
คือสิบ่รอด
อืม อืม จับคือเก่า
แต่คือเก่าแม่นบ่
อืม
อ๋อ
กับบ้านก็มีหมดกับบ้านหลังสวนหลังบ้านหมด
แม่นครับ
แซ่บคือเก่า
แต่ปีหน้าเราก็มากินประจำนะครับผมเป็นค้าประจำของนายฮ้อยเผือกครับผม โอ้ปีกว่าๆได้เนาะที่บ่เจอกันเนาะ
อืม
ย้อนภาวะเศรษฐกิจเป็นเหตุย้อนโควิดนี่แหละ
เกือบ เกือบปีครับเกือบปีคิดว่า
อื ม แย่ๆบ่พอกัน
โอ้ไข่ไก่ทอด แซ่บคือเก่า
เบิ่งแห้งก็ได้มีจุนี่งัวหน่อยต้มเสือต้มไฟ น้องงัวนี่ ตับหวานลบนี่แหละ เสือลงไห้เสือลงไห้จ้า เลือดปะ ใส่เลือดปะ
น้องอยู่จังหวัดอะไร อยู่อุดรบ่ยากหรอก
ต้มแซ่บเขาก็ผมมันมาหลายเรื่อง
เอาปีแล้ว
เวลา ดีนะนอนท่านั้นน่ะยัง
ฮะ
ไป มองสิคะ ไปเมื่อชั่วโมงมันมาจากไป
บ่ได้กินซุมื้อหรอกครับ โดนๆกินเทื่อคิดยาก
ไปเรื่อยๆอยากอยากไปไสก็ไป แล้วแต่อารมณ์ ฮะ ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปชั่วโมง ออกเที่ยวตอนนั้นไปมองแน่ บ่มีของเราคือ
เอาพ่อพ่อเอาพ่อพ่อ
พอครับพอ
เอาพ่อเยอะเนาะ
บอก
โอ้บอกเจ้า
แซ่บคือเก่าโดนโดนกินเที่ย
โดนกินแค่เลยมันว่า
อืม
เป็นปีแล้วนะโคตรเจอกันเนาะ คือว่าล่ำรวยล่ำตั้มกลับบ้านกลับซองกันแล้ว
โอ้ยกลับบ่ได้ครับ อืม ขับแท็กซี่นี่ว่าแต่
หายหน้าหายตา ไปโดน
คำใหญ่เหรอ
กินได้บ่ ขอบคุณหลายๆครับ
หมดอีหลีอะ
ป้าดโธ่นึกว่าสิบ่เบิดซะดอก
โอ้ ถ้าโดนๆกินน่ะจั่งใดก็กินได้
ว่า อืม
สุดท้ายหมดแล้วล่ะ
เอาอีกจักถาดบ่
โอ้
ฮะ
เอาอีกถาดก็บ่แม่นคนแล้วบัดนี้
โอ้ยหาบ่
โอ้ย บ่ไหวเด้
เรียกเลิกคุยแล้วจะ ถามข่าวไอ้ปิน
เอาละครับผม นานที่กี่หนมาเจอกันครับผมมื้อนี้จัดหนักเลย
อืม
เอาให้สาใจไปเลย ขอบคุณขอบคุณเลยครับที่ที่แวะมายังขึ้นถึงขึ้นฮอดกันคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอคือเก่า
ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ก็ตำนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปหาทำมาหากินต่อไป
หากินต่อไปครับครับครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
ครับสวัสดีคร บ